สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกแล้วค่ะ หลังจากเลขออกวันนี้ 16 ธันวาคม 67 เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวด 16 ธันวานี้ก็ได้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ 3 ตัวบนคือ 863 2 ตัวล่างคือ 21 มีใครถูกเลขบ้างคะ ถ้ามีคนที่ถูกเลขถูกรางวัลก็ยินดีด้วยค่ะ ส่วนคนที่พลาดหวังเสียใจก็เป็นกำลังใจให้อีกเช่นเคยนะคะ งวดต่อไปยังมีเนาะค่ะ ในงวดนี้ค่ะ ช่องเขยอีสานใต้ มีคนฝันแม่นเยอะมากๆค่ะ หลายท่านมากๆค่ะ บางท่านแตก3ตัว เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีค่ะ บางท่านก็เข้าบน บางท่านก็เข้าล่าง บางท่านทั้งบนและล่างทั้ง3ตัว2ตัวเลยค่ะ หลายท่านมากๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ท่านแรกเนาะค่ะ น้องจอย น้องจอยนี่ฝันโค้งสุดท้ายว่าไปเห็นเลขที่รอยพระพุทธบาท ก็คือเห็นเป็น368 068 น้องจอยก็เลยตัดให้มาเป็น368หางหนึ่งแล้วก็068หางหนึ่งเข้าตัวนี้ค่ะ เข้า368เข้า3ตัวเลขออก863ถ้านำไปตัดซื้อก็ได้63แล้วก็ได้โต๊ดด้วยได้3ตัวกลับเนาะค่ะ แล้วก็น้องจอยฝันต่องวดไว้102ถ้าตัดเล่นก็ได้2112อันนี้คือฝันเลขเข้าทั้งบนล่างน้องจอยเนาะค่ะ ฝันแม่นมากๆค่ะ ไปถ่ายทำ2รอบเลขเข้าทั้ง2รอบเลย ต่อมาพ่อชัยพ่อชัยขนลุกมาก พ่อชัยดูเป็นจริงเป็นจังกับความฝันนี้มากๆค่ะ พ่อชัยฝันว่าขับรถเก๋งชนเด็กตายเด็กอายุ6ขวบเนาะ รถเก๋งของพ่อก็คือ3897คุณพ่อก็บอกว่าให้กัน9กับ6ก็ถ้าตัดเล่นก็ได้ตัวกลับเลยค่ะ386เลขมันออก863พ่อชัยฝันแม่นมากแล้วก็เข้าล่างด้วยก็คือบ้านเลขที่ที่เขาเอาศพเด็กไปวางไว้บ้านเลขที่712เลขออก21ก็คือคุณพ่อชัยแม่นทั้งบนและล่างเลยคุณพ่อชัยนี่รู้สึกว่าคุณพ่อจะจริงจังกับฝันนี่มากเนาะคุณพ่อก็ได้ไปผูกแขนเด็กในชีวิตจริงด้วยผูกแขนให้เด็กอะเนาะค่ะที่ฝันว่าชนเขาค่ะอันนี้ปฏิทินจีนเงินล้านแตก3โตค่ะเป็นข้ามงวดค่ะข้ามไปเป็นฉบับใหม่เลขมันอยู่ในช่องของวันที่1เนาะฉบับใหม่เนาะ368เลขออก863ปฏิทินจีนเงินล้านนี่แม่นสุดๆค่ะอันนี้ไปออกข้ามงวดเนาะค่ะก็คือสำนักนี้คำแก้วยอมรับเลยว่าแม่นสุดๆค่ะแตก3โตค่ะปฏิทินจีนเงินล้านต่อมาเขยอีสานใต้เนาะค่ะฝันว่าพ่อนันตาย ไม่เห็นศพเนาะค่ะไม่เห็นศพก็ไม่มีเลข0จริงๆด้วยเนาะค่ะก็ เลยเล่นอายุพ่อนันก็คือ63ก็ได้โชคไปนิดหน่อยพอได้ค่าขนมเนาะค่ะ63พ่อนันอายุ63ปีเต็มย่าง64ฝันว่าพ่อนันเสียชีวิตค่ะก็ฝันแม่นอยู่นะคะค่ะไม่ใช่เฉียดเนาะแม่นค่ะ <laughs> ค่ะต่อมาคุณแม่สนอง คุณแม่สนอง นี่ค่ะ ฝันเนาะค่ะคำแก้วก็จำไม่แน่ชัดว่าเขาฝันว่าอะไร
ฝันว่าตัวเองเสียชีวิต
ตัวเองตาย
สองรอบ
2รอบเลยก็คือตัวเองอายุ63ย่าง64ก็ออก63จริงๆค่ะ แล้วคุณแม่เกิดวันที่11ด้วยเสียดาย2112เสียดายมากๆค่ะออกจริงๆค่ะ ฝันว่าตัวเองตายออกอายุจริงๆค่ะหายไปหลายงวดเนาะแม่สนองแล้วกลับมาใหม่แม่นมากๆค่ะ อายุ63อายุเท่าพ่อนันเลยพ่อนันที่เขยอีสานใต้ฝันว่าเสียชีวิตเนาะ
ครับ
ค่ะ ออก63และต่อมาพ่อดีก็ฝันว่าไปช่วยดึงลูกแมวลูกแมวคลอดลูกเนาะเลือดเต็มมือตัวเองตัวเองอายุ62ย่าง63กำลังจะเข้า63ปีเนาะ
ครับ
ค่ะออก63จริงๆฝันแม่นมากๆเลือดเต็มมือออกจริงๆด้วยค่ะ แล้วต่อมาพ่อนันอันนี้พ่อนันเขยอีสานใต้ฝันว่าพ่อนันตาย เลขพ่อนันก็ตายจริงๆก็คือออกจริงๆพ่อนันให้เลขฝันมา367
เกือบแตกสามตัวเลย
เกือบแตก3โตค่ะแล้วก็ ออก63ก็คือเขยอีสานใต้ฝันเห็นพ่อนันเลขพ่อนันก็ออกอายุพ่อนันก็ออก สุดยอดจริงๆค่ะนี่ค่ะเลขมันสัมพันธ์กันเนาะฝันว่าเขาตายเลขเขาก็อยู่เลขเขาก็เข้าหลายท่านก็คอมเมนต์มาแบบนั้นเนาะหรือว่าเลขพ่อนันจะเข้าหรือเปล่าก็เข้าจริงๆต่อมาฝันแม่คิดฝันเนาะค่ะก็เห็นเต่า3ตัวโค้งสุดท้ายเนาะก็เลยตี93แล้วก็บอกว่า9กับ6ระวังก็ออก63จริงๆ เห็นเต่า3ตัวเนาะหลวงปู่สวงให้เต่า3ตัว ค่ะก็แม่นมากเนาะค่ะแล้วก็
ครับ
ฝันต่องวดที่ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ ทะเบียนรถก็คือ9093แม่คิดให้ระวัง63ด้วยก็ออก63จริงๆ แล้วเลขอันนี้ของคุณแม่ไปออกต่างประเทศแล้วด้วย มีคนถูกแล้วก็ฝากน้ำใจมาให้แม่อยู่ตอนที่เขาถูกเลขต่างประเทศเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าแม่คิดฝันทั้งแม่นทั้งต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้าย ค่ะสุดยอดเลยค่ะหลายท่านมากๆต่อมาแม่มัจฉาคุณแม่มัจฉา FC เยอะมากค่ะอันนี้เลขต่องวดของคุณแม่ฝันเนาะให้930 630เลขออก63จริงๆด้วยค่ะแล้วก็ให้เลข411มาเสียดายเนาะ1112เลข1 2ตัว ค่ะเสียดายมากๆค่ะแต่ก็เข้า63ค่ะแม่มัจฉาเนาะ ต่อมาน้องกรณ์อันนี้ก็ฝันแม่นอีกเช่นเดียวกันค่ะฝันว่าถูกยิง ถูกยิง2นัดออกพศเกิดค่ะ36เกิด36เลขออก63อุ้ยน้องกรนี่สุดยอดค่ะแม่นทุกงวดก็ว่าได้บางทีเลขเขาก็ไปต่างประเทศเนาะค่ะสุดยอดเลยค่ะฝันว่าถูกยิงออกจริงๆด้วย ต่อมาพ่อไข่มุกมาให้เลขมา367
เกือบแตก3ตัวเลย
เกือบแตก3ตัวค่ะมันออก863เนาะค่ะก็เข้า63พ่อไข่มุกกับน้องจอยฝันแม่นทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะงวดนี้ค่ะสุดยอดมาก แล้วก็มาปฏิทินจีนบ้านแม่ต้นงวดสุดท้ายของปีเลขออกจริงๆด้วย639เห็นคำแก้วตีเลขได้เนาะเลขออก63ก็คือสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ไม่มีข้ามงวดเนาะยังไม่ได้ฉบับใหม่เดี๋ยวจะไปตามหาฉบับใหม่มาให้ค่ะเพราะว่าเลขปฏิทินจีนแม่ต้นนี่แม่นมาก แต่เสียดายงวด หน้านี้ถ้าหาได้ทันก็จะลงถ้าหาไม่ได้ก็ น่าเสียดายเนาะแม่นมากตั้งแต่ได้มา อันดับแรกเลยคือที่ได้มาก็คือแม่ต้นฝัน แล้วต่อมาเราก็ยึดมาตลอดแล้วก็ออกมาเรื่อยๆออกมาตลอดเนาะเข้า63คำแก้วก็ยังบอกว่าเลขมันตรงกันอยู่ที่63เลขปฏิทินเนาะ6336อันนี้ พี่ปุ่นฝันต่องวดทะเบียนรถ9357แล้วก็ถ้ากลับ6กับ9มันก็เป็น63ก็ถือว่าฝันแม่นแต่จะบอกว่าผิด พี่ปุ่นจำทะเบียนรถสลับกันแต่ไม่เป็นไรเขาสลับให้เลขมันถูก จริงๆแล้วทะเบียนรถคือ5397แต่ในฝันพี่ปุ่นเขียนให้เขยอีสานใต้ว่า9357เลขมันตรง63พอดีนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถือว่าให้ถูกเนาะค่ะ เลขเข้าค่ะต่อมาช่างนึกฝันว่า มีแม่ลูกเนาะที่ว่าเขากอดลูกเขาที่ลูกเขารถตกน้ำคุณแม่อายุ39พอนึกให้กัน3663ด้วย ออกจริงๆค่ะออก63ค่ะต่อมาป้าแตเลขเข้าเยอะมากค่ะงวดนี้ต่อมาป้าแตฝันให้เลขมาโดดๆเลยก็คือเลขทะเบียนรถเนาะ ก็คือ376เลขออก3663แม่นมากค่ะป้าแตเนาะ
อันนี้ก็เกือบ 3 ตัว
ให้เลขมาหางเดียวค่ะเกือบแตก3ตัวผิดไปแต้มเดียวค่ะ แล้วต่อมาพี่รัฐก็ฝันแม่นมากเลยค่ะโค้งสุดท้ายฝันว่าถูกฟัน ที่มือ
ครับ
เลือดเต็มมือออกเลขพศเกิดก็คือ21ออกอีกแล้วตอนนั้นออกฝันว่าขี่ช้างก็ออก21เนาะอันนี้ฝันว่าถูกฟันเอามือรับแล้วก็เลือดเต็มมือออกจริงๆพอดีฝันว่าเลือดเต็มมือออกอายุพี่รัฐฝันเลือดเต็มมือออกพศเกิด พี่รัฐฝันแม่นมากค่ะเลขพี่รัฐยังไม่หลุดเลยสักงวดค่ะ สำหรับ นี่เนาะค่ะต่อมาพ่ออ้วน ให้เลขมา1112เลขออก21ก็ถือว่าพ่ออ้วนฝันแม่นมากๆเนาะค่ะงวดนี้ได้คลิปเดียวแล้วก็เลขออกด้วย ค่ะต่อมาเซียนตอง ให้เลขวิ่งบนล่าง1 ให้เลขวิ่งบนทั้งบนวิ่งทั้งบนทั้งล่างก็คือ0กับ1เนาะเลขออกล่าง2 1ก็ถือว่าเข้า1เลขเซียนตองเข้า2งวดติดแล้วนะคะเลขสูตรเนาะค่ะเลขฝันหลุดไปแต่เลขสูตรคือเข้า2งวดติดแล้ว งวดที่ผ่านมาก็เข้างวดนี้ก็เข้า ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขวิ่งพ่อวุฒิเสียดายมากค่ะ ให้ตรงตัวเลยให้63ล่างไปออก63บนเนาะค่ะเสียดายมากๆแต่วิ่งบนน่ะให้วิ่งบน0กับ9แต่มันไม่ออกมันออก6ค่ะเสียดายสลับกันเนาะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะงวดนี้ตามต่อเลขวิ่งพ่อก็เข้าอยู่ตลอดเนาะค่ะ ก็เลขในช่องเขยอีสานใต้ก็แม่นมากๆค่ะหลายต่อหลายท่านที่ฝันแม่น ก็ใครได้โชคได้ลาภก็ดีใจด้วยค่ะก็อย่าลืมรับชมช่องเขยอีสานใต้ในงวดต่อไปเนาะค่ะงวดต่อไปงวดปีใหม่เลยก็คือ2 มกราคม 68ก็อย่าลืมรับชมแนวทางดีๆเด็ดๆจากช่องเขยอีสานใต้เพื่อที่จะนำไปประกอบการเสี่ยงโชคในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าใครโชคดีก็ จะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงปีใหม่เนาะค่ะจะพยายามหาเลขดีเด็ดๆมาให้งวดนี้แตก3โตก็คือ3คลิปเลยเนาะแล้วก็2ตัวอีกเยอะมากๆค่ะก็ถือว่าปังสุดๆเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้างวดหน้านะคะ2 มกราคม 68คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ